วันนี้การบ้านน้องจะเป็น ฟ.ฟัน นะคะ วันก่อนจะเป็นพอพาน ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย เดี๋ยวให้บาร์บี้เขียนบนอากาศให้ดูดีกว่า ว่า ฟ.ฟัน เป็นยังไง พอพานเป็นยังไง เนาะ ไหนลองสิคะ
ใช่ค่ะ หนูจะทำให้มันเหมือน
ไหนลองทำ ฟ.ฟัน ให้แม่ดูสิคะ หางยาวไหนพอพานล่ะคะ สุดยอดไปเลย น้องมีสมาธิดีมาก เดี๋ยวแม่ดูซิ อันนั้นนั่นนั่นสวยค่ะ ไหมลากต่อเนื่องด้วย ไม่ยกดินสอเก่งมากเลย หนูอยู่อนุบาลไหนคะลูก
อนุบาล2ค่ะ
อนุบาล2นะคะ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงพัชราณัฐที่ปากาทินาวงศ์
งูเห่าเป็นชื่องูงูเห่า
ค่ะ โอ้ เก่งมากเลยค่ะลูก
เอาเขียนต่อสุดท้ายเสร็จ
สวยงาม โอ้ ฟอฟันดูสิ หางยาวสวยเลยไหม ลากตรงด้วย อันนั้นนั่นนะ เก่งเก่ง เดี๋ยวเรามาจัดช่องไฟกันอีกนิดหน่อย ให้รู้สึกว่าระยะห่างของตัวอักษรมีความสวยงาม ถูกไหมลูก ค่ะ เก่งมากเลย พี่เต่าให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ น้องขยันตั้งใจมากเลย อ่ะ ต่อค่ะลูก ใกล้จะเสร็จแล้ว เหลืออีก2แถวเอง สู้ๆ ไหวไหม ไหวไหมเอ่ย?